สวัสดีครับ sanim nouw Channel นะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะเช่นเคยเลยยังอยู่ที่สนามอยู่นะฮะ อีกหนึ่งกระบอกนะฮะจากพี่ผู้หญิงนักกีฬายิงปืนนะครับอนุญาตให้นำปืนพกส่วนตัวตัวนี้มารีวิวขอบคุณอย่างสูงนะครับ ก็ไม่พูดมากครับเดี๋ยวจะเกรงใจเวลาพี่เขานะครับไปดูกันว่าตัวนี้คืออะไรนะฮะรุ่นไหนนี่เลยนะครับมาในกล่องที่สวยหวานน่ารักนะครับอย่างที่บอกเป็นพี่ผู้หญิงนะครับ เห็นไหมฮะ น่ารักดีนะครับดูด้านในกันเลยแล้วกันนะครับ นี่เลยนะฮะ พี่เขายิงอยู่เลยขออนุญาตมานะครับตัวนี้นะฮะเป็น Ruger LCP นะครับ มา สวยงามจริงๆนะฮะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย lcp อันนี้เลขอะไรไม่รู้น่าจะทูรูมั้งผมก็อ่านไม่ออกนะเป็น Ruger แล้วกันนะฮะอันนี้คือฝั่งซ้ายของตัวปืนนะครับ ฝั่งขวานะฮะ ด้านบนนะครับ ด้านหลัง ด้านล่างและด้านหน้าอ่ะมาดูกันแล้วกันนะครับตัวนี้เป็น Ruger นะฮะรุ่น lcp ทู นะฮะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าปืนตัวนี้ อ่าไม่มีโอกาสได้เล่นนะฮะเพราะว่าเงินไม่ค่อยมีนะครับอย่างที่บอกนะฮะตัวนี้ detail ก็จะมี checker บางๆนะฮะสำหรับขึ้นลำนะครับทั้งหน้าและหลัง แล้วก็มีไกนะฮะไกเป็นสองชั้นนะครับอย่างนี้นะฮะ ถ้าไม่กดให้โดนตัวล่างก็ไม่สามารถเหนี่ยวไกได้นะครับต้องโดนตรงนี้ถึงจะเหนี่ยวไกได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปลด magazine นะครับตัวนี้เป็นตัวถอดสไลด์ตัวนี้เป็นตัวลดสไลด์นะครับ สวยงามนะครับอันนี้ฝั่งขวาของตัวปืนนะฮะ ก็มีเช่นกันนะฮะ แล้วก็ด้านบนนะครับมีศูนย์นะฮะด้านหน้าเป็นศูนย์ แบบเนินนะครับด้านหลังเป็นแบบบากล่องนะฮะ แล้วก็ตัวนี้สำคัญและพิเศษตรงที่ว่ามีเลเซอร์มาให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นเลเซอร์นะฮะกดและใช้งานได้เลยนะครับคือสะดวกในการเล็งนะครับคือปืนตัวนี้ส่วนมากจะเป็นนิยมในด้านพกซ่อนนะฮะพกซ่อนใช้ในฉุกเฉินคือหยิบขึ้นมายิงโดยที่แบบไม่ต้องเล็งมากนะครับระยะประชันชิดนะครับ สวยงามนะครับ อ่ะดูแล้วกันนะฮะใส่ magazine เนี่ยสวยครับอีกอ่ะ อ่าเป็นไงครับ อย่างที่บอกฮะตัวนี้เป็นพกซ่อนนะครับก็คือจะมีลักษณะค่อนข้างเล็กนะถ้าเทียบกับฝ่ามือผมหน่อยเดียวเองนะครับ ตัวนี้โครงปืนนะครับเป็นโพลิเมอร์นะฮะ สไลด์และลำกล้องครับคือเป็นโลหะหรือว่าเป็นเหล็กนี่เองนะครับ อย่างที่บอกนะฮะปืนตัวนี้ยังใหม่สำหรับผมนะฮะข้อมูลใดผิดพลาดต้องขอโทษด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดสามแปดศูนย์นะครับก็ถือว่า น่าใช้นะฮะแต่ราคาน่าครบหรือเปล่าต้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แมกกาซีนนะครับบรรจุได้หกนัด นะครับมีแบรนด์ของ Ruger นะฮะเป็นโลโก้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ มา สามแปดศูนย์นะฮะ Make in ยู เอส เอ ตัวนี้ก็เป็น ยู เอส เอ นะ ผมว่านะหกนัดนี่ก็เหลือเฟือนะครับสำหรับการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะฮะใครเจอเข้าไปก็จุกนะฮะ อันนี้ให้ดูกันคร่าวๆนะครับเป็นความอนุเคราะห์ของพี่นักกีฬานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่อนุญาตให้มารีวิวนะครับ ไปแล้วครับ วันนี้ก็ความอนุเคราะห์หลายท่านเลยนะฮะ ก็ช่องผมนะใคร ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับ sanim nouw Channel สรรหาสิ่งดีๆมาให้ดูเรื่อยๆ แต่ถ้าข้อมูลใดที่ผิดพลาดหรือว่าล่วงเกินท่านใดต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่นักกีฬานะครับ ขอบคุณมากครับผม sanim nouw Channel สวัสดีครับ